ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เมนูอาหารเช้าง่ายๆนะครับกับ watercress นะครับซึ่งมีวิตามิน ซีสูงนะครับและวิตามิน A สูงนะครับช่วยบำรุงทั้งแคลเซียมด้วยนะครับบำรุงกระดูกและฟันนะครับที่สำคัญครับเขามีรสชาติที่ออกหวานๆมันๆนะครับ เมนูวันนี้ก็จะทำให้ลูกทานนะครับก็ watercress นะครับเราก็นำมาเด็ดให้เหลือแต่ใบนะครับแล้วก็ล้างน้ำสะอาดส่วนต้นเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะไปนำไปปักชำต่อนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับวันที่8นะครับเวลาเที่ยงครึ่งครับมาพบกันที่วัดทองบนนะครับก็จะสอนขยายพันธุ์พืชนะครับสมุนไพรนะครับด้วยการปักชำหรือการเรียกว่าการเลี้ยงในระบบน้ำนิ่งนะครับ2 เดือนครับผมไม่ต้องเติมน้ำนะครับ ก็มีทั้งหลายผักหลายอย่างนะครับที่เรานำทำได้ก็มีเต้าหู้ไข่นะครับอันนี้เราก็ต้องมา เจียวก่อนครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับแล้วก็มีผักนะครับ ส่วนก็มีอะไรมีน้ำปลานิดนึงซีอิ๊วขาวนิดนึงแล้วก็ น้ำมันหอยนิดนึงนะครับน้ำตาลนิดนึงนะครับ หนูเด็กนะครับหรือเราจะไม่ตัดน้ำปลาไปก็ได้นะครับซีอิ๊วน้ำมันหอยแค่นั้นพอนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะใส่ซอสไปก่อน นะครับ ก็สำหรับเด็กก็ไม่ต้องเยอะครับผม แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ซอสนิดนึง แค่มันรสปลาแรมพอครับอย่าไปกินเค็มครับ เราทำไงต่อครับ <laughs> เดือดแล้วเลยครับ ก็ นะครับ นี่คนก่อน คนก่อนคนก่อนชิมก่อนครับชิมก่อน ชิมนิดนึงนะครับ หอมครับหอม ใส่เลยครับ นี่ดูนะครับ ว้าวว้าวมันก็กลายเป็นไข่ข้นอย่างนี้นะครับน่ากินไหมครับ ว้าวนะฮะ ตามด้วย เต้าหู้ไข่ครับ อ๋อสักแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะครับ ตามด้วยนะครับ watercress เห็นไหมครับอันนี้ผมจะมี watercress แดง watercress เขียวนะครับสีแดงนี่ก็มีประโยชน์มากนะครับสามารถต้านเซลล์มะเร็งต่างๆได้นะครับเป็นอย่างดีนะครับ มีเบต้าแคโรทีนดีมากนะครับและต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ นี่ไหมครับน่าทานไหมครับ น่าทานมากเลยครับผมบอกว่าอยากให้ทาน ครับผมก่อนเดี๋ยวรอเดือดก็เสร็จแล้วนะครับ รอแป๊บนะครับตอนนี้ก็ น้ำเริ่มเดือดมากๆแล้วครับแต่เราก็ต้องให้เจ้าตัวเล็กครับน้องพอเพียงครับผม9 เดือนครับก็ต้องให้ผักนิ่มอีกสักนิดนึงให้น้ำผัก watercress ออกมานะครับเดี๋ยวดูตอนตักเสิร์ฟนะครับ ไก่จะนิ่มไหมล่ะ ช่วงรอผักเปื่อยนะครับเนี่ยครับผมก็ เนี่ยครับเอามาปักชำ นะครับที่โคนต้นมะนาวนะครับมีช่องว่างอยู่นะครับ มะนาวนี่เป็นมะนาวแป้นพวงนะครับ เขาใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ อันนี้ <laughs> ก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับ หลายลูกดีครับ หลายลูกเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับผม สลับเมนูสลับลูกครับ อาหารเช้าครับสลับน้องพอเพียง 9 เดือนแล้วน้องลูกแก้วนะครับ 1 ขวบ 2 ขวบกว่า นะครับ นี่ครับผม ครับ เสร็จแล้วครับ หอมมากครับผม ก็ลองทำดูนะครับพรุ่งนี้พบกันนะครับ เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ บริเวณวัดทองบนนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับ พบกันนะครับ สวัสดีครับ